One, two, three, come on!
สวัสดีครับที่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม สาม กันนะครับ เรื่องกราฟนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปที่หน้า สิบเก้า นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ สาม นะครับ โจทย์บอกว่ากราฟแสดงค่าบริการจัดส่งพัสดุตามน้ำหนักต่อชิ้นของบริษัทแห่งหนึ่งดังรูปนะครับ ถ้าโจ้ต้องการส่งพัสดุไปให้เพื่อน สาม คน คนละ หนึ่ง ชิ้น โดยพัสดุชิ้นที่ หนึ่ง หนัก ห้า กิโลกรัม พัสดุชิ้นที่ สอง หนัก สิบ กิโลกรัม และพัสดุชิ้นที่ สาม หนัก สิบห้า กิโลกรัม ในการส่งพัสดุ สาม ชิ้นนี้ โจ้ต้องจ่ายค่าบริการส่งพัสดุทั้งหมดกี่บาทนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับ ดูจากกราฟนะครับ แล้วก็น่าจะตอบได้เลยนะครับมาไล่กันดูนะครับ พัสดุชิ้นที่หนึ่งนะครับ หนัก ห้า กิโลกรัมนะครับ กิโลกรัมก็คืออยู่ในแนวแกน x นี่นะครับ หรือว่าแกนนอนนะครับ ห้า กิโลกรัมก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ลากขึ้นไปชนกับกราฟเส้นที่หนึ่งนะครับ อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นค่าบริการก็จะเท่ากับ แปดสิบ นะครับชิ้นที่หนึ่งนะครับ ห้า กกนะครับเท่ากับ แปดสิบ บาทนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ สิบ กิโลกรัมนะครับ ก็ลากขึ้นมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับใช้กราฟเส้นหนึ่งอยู่นะครับ ก็ลากมาชนแกน y นะครับ ก็จะอ่านได้ ชิ้นที่สองนะครับ สิบ กกนะครับ อ่านได้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้ชิ้นที่สามนะครับ หนัก สิบห้า กิโลกรัมนะครับ สิบห้า กิโลกรัมอยู่ตรงนี้ก็ลากขึ้นมาชนกราฟนะครับ จะต้องใช้กราฟเส้นที่สองนะครับ ซึ่งดูแล้วนะครับ ก็จะอ่านได้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ นั่นคือที่สามครับ สิบห้า กิโลกรัมนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ นี่โจทย์ถามว่าค่าบริการในการส่งสินค้าทั้งหมดนะครับ ก็จับบวกกันหมดเลยนะครับสามชิ้นนะครับ ก็ได้ศูนย์นะครับ นี่ได้สี่ทดเป็นหนึ่งเป็นสามนะครับ ดังนั้นข้อนี้จะตอบ สามร้อยสี่สิบ บาทนะครับคำตอบก็คือข้อที่สามนี้นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.